สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ D Condo Taan จรัญนะครับผม ห้องนี้จะอยู่อาคาร B-Boy ชั้น 2 นะครับ เป็นห้องขนาด 26 ตารางเมตร ห้องจะเป็นห้องสตูดิโอ สตูดิโอก็คือเป็นห้องที่ไม่ได้กั้นห้องนอนนะครับผม เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าเรามีให้ครบเลยครับ ก็จะมีทีวี 1 เครื่องนะครับ แล้วก็มีแอร์ 1 เครื่องในห้องครับ ตัว ตรงทีวีเนี่ยจะมีชั้นวางทีวี แล้วก็มีตู้เก็บของ built-in ให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ถัดมาด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวโต๊ะทานข้าวครับ กับเก้าอี้ 2 ตัว แล้วก็โซฟา โซฟาเป็นแบบที่พับปรับลงไปเป็นเบาะนอนได้นะครับผม แล้วก็มีโต๊ะกลางหน้าโซฟาครับ ที่นอนจะเป็นที่นอนไซส์ 5 ฟุตนะครับ พร้อมฟูกนอนอย่างดีเลย แล้วก็ ท้ายเตียงเนี่ยก็จะมีตัว ตู้เสื้อผ้านะครับ แบบ built-in สูงชนฝ้า อันนี้ตัวโครงการทำมาให้นะครับผม ถัดมาเนี่ยตรงครัวเนี่ยจะมีประตู บานสไลด์นะครับ ปิดกั้นแยกครัวกับห้อง เวลาทำกับข้าวก็จะไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเข้ามาเลย ก็จะมีตู้เย็น 1 เครื่องครับ แล้วก็มีไมโครเวฟ ซิงค์ล้างจาน เคาน์เตอร์ครัว ห้องน้ำจะเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานที่โครงการให้มา แล้วก็ในห้องน้ำจะมีฉากกั้นอาบน้ำแยกโซนแห้งโซนเปียกนะครับผม พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ 1 เครื่องครับผม ถัดมาตรง ระเบียง ห้องเนี่ยจะมี เครื่องซักผ้านะครับผมให้ 1 เครื่องเป็นแบบฝาบน แล้วก็ตัวระเบียงห้องมองออกไปเนี่ยจะเป็นตัว คลองเล็กๆนะครับผมนะ จะเป็นคลองเล็กๆตัวข้างๆโครงการครับผม เนี่ยบรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยครับผม D Condo Taan จรัญนะครับผมอาคาร B-Boy ชั้น 2 ขนาดห้อง 26 ตารางเมตร ปล่อยเช่าเดือนละ 7,500 บาทเท่านั้น ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือว่า ID Line นะครับที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับผม